ปาดเอาครับ นี่ มันจะเป็นจังสีครับ เป็นจังสีเลย เอาตัวนี้ครับไปฝังดินไว้ฝังดินไว้ มันก็จะแทงนอขึ้นมา ต้นมันสีซ้ำกันเลยครับกับกับต้นต้นต้นตัวนี้เลย มันจะบ่เกิดต้นหน่อย เพราะว่าอายุของมันนี่มันเหมือนกับปลูกมันนะครับ มันจะอันนี้เลย โอเค เดี๋ยวไปเตรียมปลูกครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเบิงลำขมุกใหญ่ แล้วก็จะพาไปหาน้ำปลามาปลูกเพิ่ม อาสลับมื้อนี้คลิปนี้ ไปเบิงกันแล้วครับ อยู่ข้างหลัง จะมีต้นใหญ่แล้วก็ต้นน้อย ตัวนี้ถือว่าต้นใหญ่ครับ ต้นสูงพร้อมนี่ครับสูงท่วมหัวสองเมตรกว่า เขายังสูงบ่ทันเต็มที่เพราะว่าใบมันยังโกบกันอยู่ ถ้ามันสูงเต็มที่ขึ้นไปกว่านี้มันจะใบมันจะกางออกครับ ต้นใหญ่แห้งครับพี่น้องเบิ่งทีละสูงกว่าผมอีก เอาไปแกงใส่เห็ดนะครับ นี่ดีแห้ง หากะบ่ค่อยมีดอกยาก น้ำปลาก็บ่ค่อยมีครับ แต่อยู่แถวป่าแถวบ้านผมกับพ่อหลงเหลือ เดี๋ยวจะพาเอาไปขุดไปขุดมาปลูกเพิ่มแล้วแล้วก็แยกหนอวิธีการปลูก ตัวนี้ไม่ลูกมันก็ร้ายอยู่ครับ ลูกมันออกมา เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องต้นน้อยต้นใหญ่ก็มี อ่ามาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เบิ่งที่ครับนี่คือเงา เงามันเลย สูงขึ้นจากนี้ไปประมาณสองเมตร เบิ่งที่ครับนี่เอาไปแกงใส่เห็ดครับในฤดูนี้โอ้ยเบิ่งที่ครับใบยังโกบอยู่สองเมตร พวกต้นน้อยก็มีครับลูกหลานมันก็อยู่ในนี่แหละอืมนี่ครับตัวนี้ก็เป็นต้นน้อยมัน เวลามาปลูกเขาก็เอาต้นน้อยๆอย่างนี้แหละครับ มาปลูกมันก็สิใหญ่ขึ้นไปเอง นี่ครับต้นน้อยลูกมัน ตัวนี้กำลังใหญ่ครับ มันจะใหญ่ขึ้นทุกปี ปลูกไว้ใต้ร่มครับ มันจังโยงดี นี่ครับต้นหลายครับ ปลูกถิ่มไปแซมไป มีประมาณของผมนี่น่าจะร้อยประมาณร้อยกว่าต้น เพราะว่าปลูกยายทุกที นี่ครับถ้ามันสูงเต็มที่สำหรับต้นมันมันจะกางใบออกแบบนี้ เห็นไหมครับเขาจะกางใบออกจังสีเลยครับนี่ใบมันจะกางออก ตัวนี้มันยังเป็นต้นที่บ่ใหญ่ปกติเห็นเขาเฮ็ดกำละสิบบาทเศร้าบาทอยู่น้ำตลาดก็น่าจะลำบ่ใหญ่บ่ใหญ่ซ้ำนี่หรอกครับนี่ ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่มีเต็มไปเบิดครับน้ำหอมไหมหอมไหล ลำขมุก บ้านผมเอิ้นลำขมุก เห็นนำตลาดน่าจะเป็นลำประมาณนี้ครับ ประมาณสี่ห้า ห้าต้นต่อยี่สิบบาท น่าจะตก อ่า ต้นละห้าบาท ตัดไปมันก็ปงขึ้นมาใหม่นะครับ บ่ได้ มันบ่ได้อันนี้ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็มี พวกต้นน้อยผมย้ายไว้เต็มเลยครับพี่ อยู่นี่ต้นนี้ก็มีครับนี่ นี่ มันก็ออกลูกออกหลานออกไปครับ ผลน้ำปลาผลครับ เต็มเลย ฟังทางผลก็มี มีหลายที่ว่าหลายครับ ประมาณร้อยกว่า แต่ต้นนี้เป็นต้นที่ใหญ่กว่าหมู่ แม่โป <laughs> ใหญ่กว่าหมู่ครับ อ่า มื้อนี้จะไป จะไป อ่า เข้าป่า แล้วก็จะไปขุด วิธีขุดมา แล้วก็ถ้าอยากให้หลายนะครับ เราต้องเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวผมมีเทคนิคครับ ต้นหนึ่งแบ่งออกเป็นสองต้นสามต้น เพื่อจะให้เพิ่มจำนวน ถ้ามีจักห้าสิบต้น ห้าสิบหัว แบ่งออกก็จะได้ร้อยห้าสิบหัว ห้าสิบต้น ก็ถือว่าเพิ่มปริมาณขึ้นแบบว่าสองเท่าสามเท่า มีเต็มไปเบิดครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งก่อน จักหน่อย ขางโอ่งขางหยัง นี่ครับ แกงใส่เห็ด สุดยอด มันเข้ากันดีครับ อืม ปลูก ย้ายๆถิ่มไว้ทางเขาทางหยัง ฝั่งนี้ก็มีครับต้นหนึ่ง นี่ เห็นบ่ครับ นำตลาดน่าจะเป็นต้นประมาณนี้ครับ เขาเอาไปขาย ถ้าแม่นต้นใดต้นใหญ่ส่ำนั้นบ่ฮู้ว่าสิราคาเท่าใด <laughs> ต้นเดียวนี่คุ้มเลยครับ ปลูกไว้ใต้ร่มไม้ ไอ้ ร่มไม้ครับ มันจั่งสิสูง สูงได้ใส่ลำหลาย ใส่ต้นหลาย อ่า เดี๋ยวหลังจากนี้เข้าป่าครับ เอ่อ มีสิ มีจอบ มีเสียม แล้วก็กะคุครับ ไปเก็บเห็ดรอบก่อนเห็น ก็เลยว่าจะไปขุดครับมื้อนี้ อ่า ลำขมุกครับพี่น้อง นี่คือขมุกตามธรรมชาติที่ยังบ่ทันได้ขุดไปปลูก ที่มีอยู่แต่ดั้งแต่เดิมนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนก็จะเป็นป่าในบริเวณแถวนี้ นี่ครับตัวนี้เป็นพวกรุ่นน้อย จะมีทั้งตัวน้อย แล้วก็ตัว ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่นั่นล่ะเนาะ เบิ่งดีครับลูกเขา ตัวนี้ก็จะได้อีก ถ้าจะเอาไปปลูก ก็เอาตัวน้อยไปปลูกก็ได้ครับ เพราะว่าตัวนี้ได้อีกหลายครับ นี่ครับเห็นบ่ พวกรุ่นน้อยๆเหมือนจังสี่ ก็เอาไปปลูกได้ครับนี่ เกิดจากเมล็ด ตัวนี้กำลังจะโผล่ขึ้นจากดิน ยังน้อยอยู่ เห็นบ่ครับ ซ้ำสิเอาไปปลูกเพื่อจะเฮ็ดให้มันมีเหมือนดั้งเดิม แล้วให้มันมีอยู่ใกล้คน เฮ็ดออกก็ให้มันได้ เอ่อ อยู่ได้กิน ใกล้ๆคน ก็ต้องเอาไปปลูกครับ เพราะว่าซุมื้อนี้มันก็ บ่ค่อยมีป่าแล้วก็บ่ค่อยมีม่วนนี่ อ่า ขายได้นำ มื้อนี้จะพามาขุดเอาครับนี่ ตัวนี้ก็ลกเอาไปเสียบเสียบใบมันก็จะใหญ่ ใหญ่ขึ้นไปเอง เดี๋ยวก็ต้นใหญ่ขึ้นไปเองครับ นี่ครับหลายแห่ง หลายอยู่ นะครับ เกิดธรรมชาติที่อยู่น้ำ อ่า ป่า ต้นน้อยๆก็เต็มเลยครับ ต้นน้อยๆนี่หลาย อืม ถือว่าหลายอยู่ สบายเลยครับ นี่เอาไปปลูกอีกได้เพิ่มอีก น่าจะ ห้าสิบกว่าต้นพุ่นแล้วครับนี่ ปลูกให้มันเป็นป่าเลยครับนี่ อ่า เวลา เวลาเราเอาไปปลูกก็ต้องขุดครับ ขุดเอาไปทั้งหากแล้วก็ทั้งหัว ถ้าหัวใหญ่ครับ ผมแนะนำก่อนจะปลูกก็คือเราแบ่ง แบ่งครึ่งก็ฝังไว้ ตัวเป็นต้นก็ให้มันเป็นต้นไป ตัวที่แบ่งครึ่งบ่ บ่มีต้นก็บ่เป็นหยัง ก็ฝังไว้เดี๋ยวมันจะออกหน่อเองมัน มื้อนี้ผมจะขุดให้เบิ่งครับนี่ เฮาก็ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็น มีหัวครับ แต่ต้นใหญ่เขาจะมีหัว เห็นบ่ครับหัวเขาเนี่ย อ่าเห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ครับ ถ้าเขาเป็นหัว ถ้าเขาเป็นหัวแบบนี้ เราก็สามารถที่จะ ปาดใส่มีดปาดเฉือน เฉือนนี่ ปาดนี่ เฉือนนี่ปั๊บ เอาตัวนี้ไปฝังไว้ มันก็จะเกิดมาเป็นต้นแบบนี้ครับ ตัวนี้คือวิธีการที่จะเฮ็ดให้มันได้หลาย เห็นไหมครับ หัวเขาน้อยๆนี่ เขาก็จะออกมาเป็นต้น นี่ครับ ปลูกไปเลยนี่ เสียบไว้ มันจะใหญ่ ใหญ่เร็ว ซ้ำกันกับเขาหน้าดำ คือกันเลย นี่ครับ เอาคุมาใส่ ใส่คุ ได้หลายแล้วครับ พี่น้อง โอ้ย อนุรักษ์ไว้ ถ้ากิน ถ้าโดนปีไปมันก็จะหัวใหญ่ มันก็จะต้นใหญ่เหมือนที่ผมถ่ายให้เบิ่งก่อนหน้านั้นอีก นี่ครับ บ่ตายเลยครับพี่น้อง เราเอาไป อันนี้เลย เดี๋ยวผมจะขุดเอาไป มีหลายหม่องอยู่ครับ ที่เห็น มันจะเป็น หม่องที่มันเคยเกิด มันก็จะเกิด เพราะว่ามันมีเมล็ดที่มันดวงหล่นอยู่ มันก็จะ เออ มีหนอมีแนวมันเกิดอยู่หัน อ่ะ ครับผมหลังจาก ตรงนั้นเราเอาเรียบร้อยแล้วส่วนต้นน้อยแห้งผมก็จะ บอกง่ายๆขี้ข้านขุดนะครับขี้ข้านถอนไปปลูก เอาตัวรอให้เขาใหญ่ ก็จะมาเอาตอนนี้อยู่ในป่าอยู่ในห้วย ครับ เสียงนกเสียงกา อ่ายุงก็สิหลายจักหน่อย อยู่นี่ก็ ช่วงมาหาเห็ดก็เห็นอยู่ครับ เขาก็จะ เกิด ก็มาเอาครับอยู่นี่ นี่ครับต้นเขา อ่าต้นเขาก็จะมีหลายเติบอยู่นี่ ต้นสูงนะครับ เอาต้นสูงไปปลูกก็จะใหญ่เร็วขึ้นไปกว่าเก่า แต่ถ้ามันมีต้นน้อยก็ต้องเอาต้นน้อยนะครับนี่ครับต้น อยู่ในอยู่ในห้วย อยู่ในห้วยแล้วครับพี่น้อง อยู่นี่ก็ประมาณหลายต้นอยู่ ประมาณเก็บเป็นสิบต้นอยู่ ก็จะมีเป็นหม่องครับ อ่าตัวนี้เขาก็มาเริ่มขุด พอเขาถือผลไม้ม่อนกำลังจะออกมาก็มีครับนี่ ตัวที่กำลังออกมา เป็นเบี้ยน้อย รุ่นนี้สามารถเอาไปปลูกได้เลยครับนี่บ่น้อยจนเกินไปกำลังพอดี มันก็จะโตขึ้นไปเองครับบ่ต้องยากกับมันเลย สมมุติว่าถ้าต้นใหญ่ซ้ำเหมือนกับต้นนี้ครับเราก็ตัดไปใส่แกงเห็ดเพาะเห็ดปวกได้เบิดเลย แซ่บดีแห้ง เป็นทั้งสมุนไพรพู้นแหล้วครับคิดว่าเนาะ เห็นในตำรา Google เพิ่นว่า เดี๋ยวมาขุดกันครับ ถ้าต้นเขาถูกซับถูกซับเหมือนกับหัวเขามันขาด เขาบ่ได้เอาไปเบิดหัวสิหัวมันขาดนะครับมันก็จะเกิดขึ้น ของปีต่อไป ถือว่า ตายยาก อีหลีครับ ถือว่าตายยากพอสมควรเลยแหละ ปลูกไว้จักร้อยต้นนี่ก็โอ้ย มีกินแล้วครับ ไม่ต้องไปซื้อเขา สบายเลย ตัวนี้มีหัวครับพี่น้อง ต้นใหญ่จะมีหัว ขุดแป๊บเดียวครับได้เป็นสิบต้นเลยพี่น้องเบิ่งไปละ นี่ครับ นี่ครับนี่ ขุดแป๊บเดียวครับ ได้หลาย ไปครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้จะพาไปปลูกบัด เพราะว่าเห็นใบซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่ซะก่อนถือว่าหลายครับนี่ มีหัวนำทั้งมีทั้งมีต้นนำ สูงใหญ่หน่อยบ่เป็นหยัง ได้เบิดครับ ไปครับเอาไปปลูก วิธีการปลูกเดี๋ยวจะพา เฮ็ดเบิ่งครับ ครับผมพี่น้องมาหอด เอ่อ เป้าหมาย ก็คือมาหอดที่หมาย นี่ครับ ที่เราไปขุดไป ที่เราไปขุดเมื่อตะกี้นี่ครับ ได้หลายพอสมควรอยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบต้นเลย ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าปีกายนี่ต้นม่วนนี่ผมเห็นนี่มันยังต้นน้อยๆอยู่ครับ มาปีนี้มันใหญ่แล้ว ใหญ่ยาว เอ่อมันเหี่ยวบ่เป็นหยังครับมันเหี่ยวประมาณสามมื้อมันจะขึ้นกลับขึ้นมาคือเก่า ถือว่า ปลูกง่าย การปลูกเดี๋ยวผมจะพาไปปลูกครับ อันดับแรกนี่จะพามาสำหรับผู้ใดที่มีหน่อย นี่ครับที่มันออกเป็นหัวจังสีครับ ออกมาเป็นหัวจังสีให้เฮ็ดจังไดเดี๋ยวผมจะ มีมีดนำ จับตั้งขึ้นสะก่อน นี่ครับ ปาดเอาครับ นี่ มันจะเป็นจังสีครับ เป็นจังสีเลย เอาตัวนี้ครับไปฝังดินไว้ฝังดินไว้ มันก็จะแทงนอขึ้นมา ต้นมันสิซ้ำกันเลยครับกับกับต้นต้นต้นตัวนี้เลย มันจะบ่เกิดต้นหน่อยเพราะว่าอายุของมันนี่มันเหมือนกับปลูกมันนะครับมันจะ อันนี้เลย โอเคเดี๋ยวไปเตรียมปลูกครับ ครับผมสำหรับ ที่ผมขุดมาผมก็จะปลูกไว้กับหมู่เขา อ่า เดี๋ยวไปปลูกเลยครับการปลูกก็ ไม่ต้องฝังลึก ตอนนี้ผมจะปลูกหัวก่อน การปลูกก็วางไว้เหมือนกับแนวตั้งเหมือนเหมือนอ่า เหมือนต้นเขาที่เคยอยู่แต่เดิมครับ ฝังกลบดินไว้ พอเขา ในเวลาอายุของเขาเขาก็จะเกิดขึ้นมาอีก ต้นมันเขากับฝังบ่ลึกครับ เพียงแต่บ่ให้ล้ม แค่นั้นเอง เพียงแต่บ่ให้ล้ม เหยียบดินให้แน่นได้ครับ นี่แหละครับการปลูก ต้นที่สูงหรือต้นที่มันมีต้นเขากับปลูกแค่บ่ให้ล้มเสียบเสียบไป เขาก็จะเหี่ยวอยู่ประมาณมือสองมือหลังจากนั้นมันก็จะขึ้นโตกลับขึ้นมาคือเก่า ส่วนต้นที่เขาพาหัวออกไป เดี๋ยวเขาก็จะแตกหนอขึ้นมาต้นมันจะใหญ่ซ้ำกันเลยครับถ้ามันปลูกโดยหัวแบบนี้ แต่ถ้าเอาต้นน้อยมาปลูกมันก็จะค่อยๆโตขึ้นไป แต่ถ้าเอาออกจากหัวเลยคือจังต้นใหญ่ๆสันมันก็จะได้ต้นใหญ่ไปเลยคือกันครับ อืม ก็คือ เข้าใจตามนี้เนาะ บ่ยากครับพี่น้องอ่าหลังจากนี้ผมจะไปปลูกให้มันเสร็จสิ้นก็คือจะย้ายไปน้ำห่มใหม่ห่มไหลเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง บุคคลอีกผู้หนึ่งที่เพิ่นหามาปลูกน้ำปลานะครับต้นเพิ่นใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง อ่า เดี๋ยวตัวนี้ผมจะไปปลูกของผมก่อน ขาวๆปลูกบ่ยากครับเพียงแต่ฝังบ่ให้มันล้มแค่นั้นละ เขาก็จะมีขมุกกินอยู่ใกล้ๆสวนเจ้าของอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ อ่า ครับพี่น้องเขาปลูกเรียบร้อยแล้วเบิ่งทีละ ใบตกเหี่ยวตะโสะตะเสะ บ่เป็นหยังครับแบบนี้ สองสามวันกลับคืนมาคือเก่าต้นน้อยๆเขาก็ปลูก อ่าถิ่มไว้ เห็นบ่ครับมันต้นใหญ่เขาก็จังเอามาปลูกเรื่อยๆ ปลูกไว้น้ำห่มไม้ครับ ห่มไม้ห่มไหล อ่า ขึ้นไว้ปลูกง่ายเสียบเสียบไว้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ปลูกไว้รอบ รอบอ่างรอบ ปอก บ่เป็นหยังฟังท่านี้ต้นน้อยๆเขาก็เสียบไว้คือกันครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นใหญ่นะครับอีก เจ้าหนึ่งเพิ่นปลูกโอ้เป็นต้นซ้อนแห่งครับแต่ว่า เดี๋ยวจะไปเว้าอยู่ตรงผุนเนาะว่ามันเป็นจังได มีแต่คนมาขอครับบัดมีกินมีอยากมีอยู่มีกิน สุดยอดสวยงามเบิ่งตีครับต้นใหญ่ ก่อนจะไปเบิ่งต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งเบิ่งต้นนี้อีกจักรอบ <laughs> โอ้ยเบิ่งดีครับใหญ่แฮง สองเมตร สองเมตรกว่าเลย แกงใส่เห็ดเพาะนี่โอ้ย สุดยอดมันอยู่หม่องนี้แหละครับ ดีแต่มันบ่ได้ไปหาไกลเนาะ เดี๋ยวพาจะพาไปเบิ่งต้นใหญ่ครับบัดนี้ ไปกันเลย มาแล้วครับ อยู่นี่เป็นลำขมุกอีกทีหนึ่งที่เพิ่นเอามาปลูกไว้ ถ่ายกินรอบๆบริเวณ เถียงบริเวณบ้าน มีหอดบักเมาครับบักเมาก็มาปลูก ออกล่างออกหน่วยครับตำบักเมานี่สุดยอดเลย เห็นไหมครับบักเมา นี่ครับต้นโอ้ตัวนี้ต้นใหญ่ครับพี่น้อง เต็มเลยครับบริเวณนี้เบิ่งดีครับนี่ โอ้ใหญ่แห้ง บ่ทันใหญ่เต็มที่ตัวนี้สูงราวๆเมตรกว่า สูงประมาณเมตรกว่า เบิ่งดีครับโคตรเงา บักใหญ่เลย เห็ดจำบ่ำ โอ้หลายครับ มืดกินเลยนี่ เวลาตัดไปกินก็แค่ตัดเอาต้นมันหัวมันก็ยังอยู่ ปีละเทือออก ออกลำต้นปีละเทือครับนี่ อืม ปลูกหลายครับ เอามาไว้ถ้ากินรอบๆใส่ข้าบานเฮือน ฟังท่านี้ก็ต้นน้อยต้นใหญ่คือกันครับ โอ้หลายแฮง เบี้ยน้อยมันจังซี่ครับเดี๋ยวอีก ปีสองปีก็จะใหญ่เติบโตขึ้น จำบำเลย โอ้ นี่นะครับ ปลูกไว้ใกล้ๆโอ้ตัวนี้เพิ่นเอาไปกินแล้วตัวนี้ เห็นบ่ครับเขาตัดไป แกงใส่หวกใส่เห็ดเพาะก็ได้ ตัวนี้น่าจะเอาไปทำอาหารแล้วต้นหนึ่ง ถ้าตัดเขาก็จะแตกขึ้นมาอีก โอ้ตัวนี้ต้นใหญ่แฮง หัวนี่ซ้ำหน่วยบักเผาเลยนะ นะครับพี่น้อง พามาเบิ่งครับผู้ใดอยากได้ก็ จัง ติดต่ออีกทีหนึ่ง ขอบคุณนะครับที่รับชมและก็ติดตาม สำหรับมื้อนี้พามาเบิ่งลำขมกพร้อมกับวิธีการปลูก อ่า หลายเลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับกับช่องฉลามน้อยทองเนตรและก็อีสานเกษตร กับคนอำเภอเดชจังหวัดอุบลนะครับ อ่าขอบคุณ พอกันใหม่คลิปหน้าครับผม